สุขภาพร่างกายแข็งแรง บัวเป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลาน อ๋อย่าได้ระวังหัน อ๋อนะไก่ไก่ตัวนี้
มาผู้งานไปแล้ว
เย็นนะลูกนะ แก้มร่วมเดี๋ยวลูกพี่หลานนะลูกอะ วันนี้เรามารดน้ำดำหัว เห็นเขาสิใส่ฟิลเตอร์ให้ ย่ายจะบ่หดบ่ใหญ่บ่ ให้ย่ายคุณนั่งเจ้าหดพ่อใหญ่แล้วเจ้าจังไปนั่ง หดแล้วก็สิหดพ่อใหญ่อยู่ตัว หดไอ้เจ้า มุดซะก่อนมุดเจ้า จังสิหดน้ำก้นเจ้า ตอนน้อยมาเอานี่
ผู้เขามาได้เขาก็มูน่ะ
ย่างหัวใจหัว หัวเพิ่นซะก่อน หัว
นั่งนี่บ่
มานั่งนี่มานั่งนี่
ย่ายอย่ามา ย่ายอย่ามา เออ ไอ้ย่ายเรียกไปนั่ง นั่งนี่นั่งต่อยายคุณนี่ เอาบ่หดไอ้เจ้าบ่ เอามาหดไอ้เจ้าซะก่อน คนนี้เหรอ ง่ายเวลาที่ดีเบิดโดนเด้อไปเลย ครับเบิดโยมแล้วเบิดคน ผู้นี้แห้ง แห้งแล้วเมียน้อยหลายๆเด้อ แล้วผู้นี้ มามาผู้เฒ่าเลยนะ ได้ล่ะลุง ว่า ใส่ลุงไปนั่น ก็เรามาเนี่ยเราก็พอกับเจ้าบอกไป
ป้าเด้อไปวัดน้ำกันคู่มือคู่มือคู่มือ
เจ้าหดเราบอก
เอาบาทเอาเข้าบาท เอานี่นี่ เออถือคุกไปหน่อยได้ เอาไม่ใช่ลง
เอา มาเนี่ยมาพี่
โอ้ยมาสั่นโอ้ยมาสั่นโอ้ยมาสั่น
เดียได้เรียกก็ได้
ให้เลือกบ้าน
ฉันบอกเขาถือว่าที่หนึ่งอยู่
เอาจับความกันไปเลย
ซอยเขา
เยียดไหล
รถแบบคนมีแฟน
แม่ลูกเด็กเด็ก
ไปนะผู้เฒ่าก้อนคอ
ร่ำรวย แข็งแรง ได้ล่ะ เนี่ย
มามามา
ผมไว้แล้วก็น้ำ
เอาไว้เรื่อยจับไว้
เขาก็เมีย
แม่
กินต่ออยู่ดี
ไปเจ๊หญิง
เต้นกองเงาผู้ใหญ่พ่อแห
เอ้า โอ้แต่เขาไปบัวกู ก็กระมังอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันมีแพ็คละสี่กล่องค่ะ
ถอยหรือจอยกันนะเขาไม่ได้ให้ยิกกันเด้อผู้ใดมีแฟนน่ะ
ถือไปถือไปเลย ถือเอารถมาไปก่อน ถือเขา
เอาย่าย่าคุณบอกมานั่ง
ก็อันนี้หล่นสูดไปหลบไปเลยซะเนาะโอ้ยหนักเลย
มาน้องพัดมา มารดน้ำคุณปู่ลูก
ก็ติดจบ
เอาแบบลาดหลัง
ผู้หญิงกินนมบอกด้วย
กับผัวใช่ไหม
ไม่อย่างที่เป็นหนังสั่น
อย่าหดเบิดเด้อน้
เดี๋ยวเจ้าเป็นที่กัน
เว้ยคือมูเราคนนี้เนาะ
เอาไป
มูเอาไปน้ำหมาโอ้สั่งก็เอาไปน้ำหมา มูเอาไปคนหมา
ไปดิ
ไป
เอาอย่าง ไงนี่หูยแล้วเสียวนมเสียวยัง
สั่ง
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้ก็มาได้คือเก่านั่นล่ะ
ำแรงว่าหลาย
แข็งมาหลายกว่าเก่า แข็งแรงได้ยายเลย จ้า อยู่ดีมีแฮงร่ำให้รวยเด้ออีหล่า
โอ้ยเข้ามา
มีแต่ความ
มีแล้ว
ครอบครัวมีแต่ความสุขความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปให้รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อหน่อยเอ้ย นั่น
แล้ว
เอายังไง
เอาหัวถุงน้ำคือว่าเอาเล่นนุ่ม
มีแฮงว่าแข็งแรงกินหลายเรา
บอกว่ากินที่นั่นเจ๊กแก้วเลยนะนี่ก็คือกันที่แง่ ยุ่งกันโดนหักกันแบบนี้
ผู้นี่ชาข้อมูล ไม่เยียงซอยแล้วเนี่ยถอนอ่ะเอา นี่
แข็งเก็บเห็ดมากิน
หาคำมันหมา เฮ็ดหยังกัน คำ ลังไหลมากคือน้ำ
ยังไงอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง มีเงินมีทองรวยแข็งแรง
ไปเลิกบดน้ำไข่ลาน เอาดอกมัน
อาม่ากับครูขึ้นมาแม่
เอาน้ำใส่ให้น้องไหม
เอาดูแม่
นี่ได้แม่นี่
พี่ตักเอาน้ำหอมพี่
โอ้นั่นดำดำไม่ตักเอาน้ำหอม
เทใส่เทใส่
เดี๋ยวขอเล่นขอเล่นขอเล่นหน่อย
โอ้ ก็เซ่
เอาตุ้งเลี้ยง
ยังหลายดอกท่านได้เครื่องดอก
มา
เบิดยังหลายอยู่
เอาอีกที่บนดอกไม้ที่เด็ดไปอีก
เฉพาะผู้หน่อยผู้ใหญ่ให้เด็กหน่อยพัก
ของไปนั่งแม่ คุ้มผู้เฒ่าโอ้ยรถเทใส่แล้วครับ
หนูไปเลยลูก
มึงมาทำผิดที่นั่น
เนี่ยเด็กๆมาเดินตามนะยุ้ยนะ ไอ้เจ้าลูกนั่นจอกพลาสติกเขาถือเอาแล้วก็หิวไปคู่ไปกับตัก
เอาให้กัน เอากี้กี้เอาหน่อยไหมแม่หนูเป็นผู้ท่าแป้งนะ หนูเป็นผู้ท่าแป้งเด้อ
แม่ไปนั่งไปกับแม่
มีเยอะเขาเลยนะ นี่ค่ะนี่ เอาถังเล็กอะลูก
มาของน้ำ หอมจุ๊บแรง
มาแม่กี้ ทาแป้งทาแป้งหนูเป็นผู้ท่าแป้ง
ลุกไปเลยลูก
ให้ละถุง สุขภาพร่างกายแข็งแรง บัวเป็นลมผู้ลมไส้ให้ลูกให้หลาน
หลายล้าน10 ล้าน100 ล้านด้วย
โอ้
โทรศัพท์มันมี
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ด้วยเด้อ
ปีนี้ดีละปีนี้เศร้าเราแล้วอยู่ ลำหลานนั่นโดนดอก
แมนแมนเท่าเราแล้ว
สุขภาพแข็งแรงคือกันเด้อ หาเงินหาทองมันมาน
ฮัลโหล
เรียนหนังสือเก่ง
ด้วยเด้อ
หัวท่าแป้งที่ซาแน่บาน
ได้กี่ท่าไปสั่งหรอ อยู่เป็นลมผู้ลมไส้ให้ลูกให้หลาน
หนานวลละบาน
มาจะได้เป็นหยังกับเรียนเก่งๆ ทหารบ่หรือเป็นตำรวจ
แข็งแรงได้ยายเด้อ
เก่ง ง่าย
ลูกผมหลานน้ำ
จะได้พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ก็ไม่ใช่เห็นว่า
ต่ออยู่ ต่ออยู่ เขาสมัครให้อยู่ อยู่
เต็มปาก
สมัครให้บ่ ได้เมีย ว่าได้เศร้าจบแล้วแม่นบ่ จบดอกเตอร์แล้ว แห้งลูกหลาน
อ๋อ ย่ายได้ระวังหัน อ๋อ นะ ไก่ ไก่ตัวนี้
ย่าใจว่าบ่มีถุงมาใส่ถุงเสีย
อย่าเจ็บอย่าป่วยนะ
อุ้ย ไปหนาเลยล่ะ ทำมาค่ะ
แข็งแรง
ย่างได้แข็งแรง ย่างได้แข็งแรงตึงตัง ค่ะ เอ้ย
แข็งแรงนะยายเด้อ อย่าเจ็บอย่าปวด
จ้า จ้า
ปวดขากะเซา
จ้า ลูกหลานก็ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย ปลอดภัย
จังจะเห็นบ่
ไปไสก็มีแต่เอฟซีหลายๆ เยอะๆ
เอา เฮ้ย เอาใส่ถุง เออ มันสิเปียก ไม่ซื้อไปเลย อยู่ดีมีแฮงอยู่แล้ว
มีแฮงอยู่แล้ว
รู้กันคือกันเด้อ มีแฮง เรื่อยต่อไปเรื่อย
ที่สิบกับยังเขาอยู่กันเนี่ยใบแดง
แม่เบิ่งเบิ่งแผนกทาแป้งน้ำอุ่น
ร่างกายแข็งแรงนะยาย
เก่งแล้วว่าซั่น
ชอบแป้งตัวนี้
หน้าสวยๆ ทาให้มันสวยๆ หน้า
โอเค
ว้า โอเค หนูทำแม่สวยๆ นะลูก
นั่ง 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 นั่ง
โอ๊ย
บ้า ผู้ใดเมา
ถ้าเปลี่ยนเดี๋ยวออก
ยังบอกว่าไงนะพ่อ
จ้า ไม่ได้เงินอยู่แปลว่าเขา
พ่อให้หลานให้ลูกห้าแน่
เดี๋ยวไม่ไหนดีจ้ะ
เลี้ยงได้นี่ ใส่น้อยเข้าไปมันเล่าได้นี่
โอ้ย เบิ่งเบิ่ง ตรงเอาน้ำบ่นี่
กินลาบเป็นย้อนเล่าตัว เล่าลาบป้อนตะกี้
ตรงไม่เห็นเหมือนยังคามืออยู่
ร่างกายแข็งแรงนะ
นี่จะเพิ่ง จะเพิ่ง จะเพิ่งนะ
ยังไปเรื่อยเอา
ไอ้เนาะ นี่จะตรงเอานี่
ตรงเอาน้ำ
เรื่องอยู่
หูเรื่อง
เงินไหวเฮีย
อย่าจนเด้อ
ใช่ล่ะเงินไหวเฮียได้บ้าน
เมื่อโตห
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
สูงสูงเนี่ย
เอาเจ๊ยาว เอาคนหัวเจ๊ยาว
เด้อให้ความร่างกายแข็งแรงบันเศร้าเจ็บเศร้าป่วย
เจ้าเจ็บเจ้าป่วยเด้อโยมน้องทุกตัว
หลังใหม่กับมีความสุขความเจริญเด้อ
เดี๋ยวแล่น้องตัวเอาน้องแล้วบ้าน อันนี้ผู้นึง
หัวเดียวเมีย เรียนเนี่ยมันจบเด้อ
เราจะเรียนรู้เป็นนักกีฬา
เออจังว่านั่นล่ะ
เป็นนักกีฬาโรงเรียน
อิหยัง
เอาหน้ายุ่ยก็นั่งลงน่ะให้ร้านโพสเนี่ยน่ะนั่ง
มาสองหน้ามาขอเงินพ่อมาเย็น
มาเอามาให้เอามาให้
มาคุ้มงานไปแล้วไม่ใส่
บ่เย็น
ถังน้ำแข็ง
เออลงหาดแน่ไปเลยหาดแน่มากมาก
แม่ไปเยอะเลยนะสาวหลงลูก
กล้าเก่งใจนะอุ้มไปลง
อ๋อเบิดละบาทเงินหอดผู้สุดท้ายบ่เนาะ
เอาหัวหน้า
เทแป้งไปให้เราลูก
เอาหัวหน้าต้อมเราบ่ลูก
มาสองพ่อสองพ่อแม่ลูกมาสองพ่อแม่สองพ่อแม่ ตักเอาพูดเลย
สองหน้าต้อมหัวหน้าต้อมน้ำ
มันกูจะพาสูงสูง
โอ้พาหดตัว
มามา
มา
โอ้ยอย่าไปถือ
จับร่วมเด้อลูก
เอาแป้งเอาแป้งมา
มา
โอ้ถ้าแป้งน้ำมือสุดท้าย โอ้ย
เข้าไปไหนเนาะ
มาเร็วมาลูก
ก็เอิ้นมาตุ่มโฮม